สวัสดีค่ะ โบ นักประชาสัมพันธ์ โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ตอนนี้ทางโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีของเรา จัดกิจกรรมเพื่อหารายได้ในการปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีศาลายาค่ะ จึงอยากเชิญชวนให้คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาพยาบาล และศิษย์เก่าทุกท่าน มาร่วมด้วยช่วยกัน เพียงท่านช่วยอัดคลิปวิดีโอสั้นๆ ไม่เกิน 60 วินาที ผ่าน Facebook Reels มีขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ เปิดแอป Facebook และไปที่ Reels ทุกท่านสามารถ create คลิปวิดีโอตามสไตล์ของตนเองผ่าน Reels เพื่อเชิญชวนผู้ชมมาร่วมบริจาคกับเรา พร้อมติดแฮชแท็ก #ILoveRamanurse และใส่แคปชั่น ขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุน เพื่อปรับปรุงอาคารโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีศาลายา แล้วกดแชร์ Reels มาร่วมช่วยสร้างโรงเรียนด้วยกันนะคะ